สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูวิธีการพรวนดินให้กับต้นหอมเลยที่อยู่ตามเข่งตามกระถางนะคะ หลังจากที่เราปลูกมาได้สักประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะ ดินเขาจะเริ่มแน่นแบบนี้ค่ะ เราก็มาพรวนดินช่วยเขานิดนึงนะคะ ให้เขาโตได้ไวขึ้น ให้มีออกซิเจนเข้าไปในดินบ้างนะคะ ไม่ให้ดินเขาแน่นนะคะ ให้ดินเขาหลวมๆหน่อยอย่างนี้ค่ะ อันนี้เราไม่ได้รดน้ำมาประมาณ เอ่อ วัน เอ่อ เว้น เว้นวันหนึ่งค่ะ เว้นไปวันหนึ่ง เมื่อวานนี้ไม่ได้รดนะคะ ดูลักษณะดินเขานะคะ เขาก็ยังชื้นๆอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าชื้นๆอย่างนี้เราก็ยังไม่ต้องรดน้ำนะคะ เพราะว่าต้นหอมเลยเขาไม่ชอบน้ำมากนะคะ เขาชอบชื้นๆแบบนี้ค่ะ แต่ไม่ชอบดินแฉะ ถ้าเกิดดินชื้นเขาจะเจริญเติบโตได้ดี ถ้าดินแฉะจะทำให้ต้นเขายิ่งปลูกยิ่งเล็กลงไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้เราเอาต้นเล็กๆมาปลูกไว้นะคะ รอให้เขาโตให้เขาอ้วนขึ้นแล้วเราก็จะถอนส่งเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้แยกจากต้นเล็กๆนะคะ นี่แก้ปัญหาต้นหอมเลยที่เป็นต้นเล็กๆค่ะ ปลูกให้เขาใหญ่ขึ้นเสร็จแล้วเราก็จะทำการถอนส่งให้ลูกค้านะคะ